เธอคือเทวดาเทวดา
เป็นยังไงมั่งล่ะคุณเอกราช
เอกราชเรียกใครเอกราช
นี่ไงเต่ากูที่เอกราชไอ้นี่เก่งเรื่องบอลนะเว้ย
ถามเต่าบ้างหรือเปล่ามันอยากได้ชื่อไหมฮะมันอยากจะกลับบ้านมากกว่านะเต่าเนอะ
โอ้โห เก่งนะท่านเทวดาเดี๋ยวนี้คุยกับเต่ารู้เรื่องด้วยเหรอ ใช้ได้ <coughs> นี่ทุกคนครับผมว่านะครับเรื่องตั้งชื่อให้เจ้าเต่าเนี่ย เราให้ชาวบ้านช่วยกันตั้งชื่อแล้วก็ส่งเข้ามาประกวดสิครับ
อันนี้กวงเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะถ้าใครตั้งชื่อได้ถูกใจกวงให้รางวัล 10,000 เลย
โอ้ เฮ้ย
เอาเต่าขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ถ้าตายก็ดีสิครับลุงโพเพราะว่าตอนนี้นอกจากเสี่ยกวงจะผูกพันกับเจ้าเต่าตัวนี้แล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็กำลังจะผูกพันกับเจ้าเต่าตัวนี้ด้วยลองคิดดูสิครับ ทุกใดล่ะจะเท่าทุกจากการไม่ยอมปล่อยวางเนี่ย
นัดพกผ้าอนามัย หมายความว่าไง
คือนัดเป็นลิสีดวง
อ๋อ
อะไรนะ คือช่วงนี้นะคะนัดเนี่ยนั่งไม่ค่อยได้เลยฮะพอนั่งปุ๊บก็ปวดปั๊บพอนั่งปั๊บก็ปวดปุ๊บพอนั่งปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก็ปวด
ที่ฉันสงสัยว่าไอ้นัทมันไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ ก็ดูสิ ดูหน้าตามัน หน้าตามันอ่ะจิ้มลิ้ม ผิวพรรณมันก็เนียนนิ่ม และที่สำคัญน่ะ มันมีหน้าอกด้วย
อุ้ย คืองี้ฮะเจ้านัดอยากแมนฮะ นัดก็เลยไปเล่นกล้ามอกค่ะ
เจ๋ง
งั้นขอจับกล้ามหน่อยดิ
นัดขอลางาน1 วันฮะเจ้า คือนัดเนี่ยอยากจะไปลงอ่างฮะ อยากให้สาวๆเนี่ยนะคะนวดตัวสักหน่อยฮะ
โอ้โหชิชะมาเซลอนถูกใจจริงๆต้องพาเถอะรสนิยมเดียวกันรักความสะอาดต้องอาบทุกวัน อีกบ้านไปว่าเขาเป็นผู้หญิงได้ยังไงนี่ผู้ชายแมนทั้งแท่งน้องนัด เดี๋ยวไปกับพี่เพชรเลยได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดใหม่หน้าปากซอยนี้เองชื่อว่าซุ้มยายปริก
เฮ้ย เพชร เพชรโหยเพชร
พลอยใสครับ
รู้แล้ว ต้องปล่อยให้พี่เพชรกับนัทเนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยๆจะได้รู้ว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างเป็นรักแท้ โรแมนติกจังเลยอะ
ผมละหน่ายคุณจริงๆเลยพลอยใส หัดฟังกันบ้างได้ไหมเนี่ย
คือว่าใครยังไม่ได้นี่นะไปรษณียบัตรโหวตชื่อเต่าเนี่ยให้รีบซื้อแล้วก็รีบส่งเข้ามาเร็วเข้าเร็วๆแผ่นละ20แผ่นละ20เดี๋ยวไอ้กวงมันจะปิดโหวตแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ทัน
ไวจังเลยนะโกตันในเรื่องหากำไรเนี่ย
พอหรือยังได้เวลาเขาดาวปิดโหวตภายใน5 วิเดี๋ยวนี้เลย5
4 3 2 1
ปิดโหวต
ส่งไม่ทันแล้วสายเจียเสียใจด้วยนะจ๊ะ
อย่างนี้ก็แสดงว่ามีคนโหวตมาเยอะเลยใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวไปดูให้ขอสอนเลยครับเอง ทั้งหมดก็เจ๊กนอนสาสีของเรามีทั้งหมด4ชื่อครับ
โอ้โหนั่นก็หมายความว่าชื่อของเต่าน้อยตัวนี้ต้องอยู่ใน1 ใน 4 ใบนี้แน่นอน
ถูกต้อง ชื่อแรก คิมตาฮี เอาชื่อที่สองเอกราช ชื่อที่สาม Lady of Secret Moon สตรีแห่งจันทราลึกลับ
โอ้ยสุดยอดมากๆชื่อนี้สุดยอดที่สุดแล้วอะ ไม่เอาก็ได้
แหมรู้เลยว่าลือตั้งมาเอาไปเลยและชื่อสุดท้าย กระต่าย
เอาชื่อนี้แหละกระต่าย
รีบเอาเต่าไปปล่อยเดี๋ยวนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้
เสียงของท่านนะไม่กระทบใจคนพวกนี้หรอกและที่สำคัญนะมันสายเกินไปแล้วด้วย
อุ้ยตายแย่แล้วทำไมน้องกระต่ายถึงไม่กระดุกกระดิกเลยล่ะ
เฮ้ย
คือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ